สวัสดีครับพบกับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับร้านแต่งรถอยุธยาเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กับผมนนท์ร้าน Auto Glam ก็ต้องมีรถสวยๆหล่อๆเทพๆใช่ไหมครับวันนี้ครับมีมา1ลำครับเป็นสายยุโรปครับเป็นวัยรุ่นเยอรมันครับกับรถ BMW นะครับ G20 หรือ BM Series 3นะครับ320 ดีเซลครับคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าลูกค้าไว้วางใจครับให้ร้าน Auto Glam เราดูแลครับ แต่วันนี้ แหมมีแต่เยอะเหลือเกินแต่ครับวันนี้พามาชมล้อด้วยครับเป็นล้อตัวใหม่จากทางค่าย G-Forged ครับเป็นตัว GF03 ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งคลอดออกมาเลยเป็นขอบ 18 ครับที่เพื่อนๆเนี่ยสาวก เก๋งใหญ่เก๋งกลาง compact car อย่าง Benz BM แล้วก็ Camry Accord เนี่ยแล้วก็เจ้าตระกูล Civic เนี่ยที่สอบถามกันมาเยอะมากๆว่าขอบ 18 เนี่ยมันออกมาหรือยังฮะวันนี้คลอดมาแล้วครับกับ GF03 ครับแล้วก็มีมาใส่กับในแบบหล่อๆของผมครับเป็นสายยุโรปเยอรมันนี่ฮะวันนี้ฮะมาเดี๋ยวมาชมครับว่าเจ้า BM G20 เนี่ยมาจัดอะไรครับก็จะเป็นล้อของทางค่าย G-Forged ครับเป็นล้อแท้นะครับ2ชิ้นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ระดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ได้ครับเพราะว่าเป็นล้อ2ชิ้น แบรนด์แรกที่ทำออกมาแล้วเป็นล้อ Flowforming นะฮะก็จะได้เรื่องความน้ำหนักเบาที่มากกว่าล้อทั่วไปนะครับตัวล้อเองเนี่ยสไตล์ล้อที่เป็นก้านวายนะครับตัวก้านเนี่ย5ก้านมีเจาะรูตรงกลางเซาะร่องตรงข้างก้านเนี่ยให้ดูมีมิติล้อที่มากกว่าล้อทั่วไปเรียกได้ว่าเป็นล้อที่ดูมีมิติยุโรปมากกว่าล้อ2ชิ้นทั่วไปนะฮะคัน
Okay.
BM คันนี้เลือกใช้เป็นสีก้านกันเมทัลลิกนะฮะแล้วก็ตัวขอบเนี่ยเป็น gloss black ดำเงานะครับท้องล้อกับตัวก้านเนี่ยยึดด้วยหมุดที่เป็น diamond cut นะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตสกรูแบบยึดติด2ชิ้นแท้ๆฮะก็เรียกได้ว่าหล่อลงตัวแล้วก็ดูมีมิติมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ก็เลือกใช้เป็นล้อหน้ากว้าง 8.5 นะครับ offset บวก 35 นะครับส่วนตัวล้อหลังเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็น 9.5 นะครับ offset บวก 38 นะครับก็ fitment ล้อด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ย จะมีความแอ่นก้านเนี่ยจะแอ่นมากกว่าล้อที่เป็นล้อหน้า 8.5 นะครับ 9.5 เนี่ยจะเป็นทรงรถที่สไตล์ยุโรปดูสวยครับเวลาเราเติมเบรกใส่อะไรเข้าไปให้ดูใหญ่เนี่ย ก้านตัวนี้ก็จะหลบเบรกให้ด้วยฮะถือว่าหล่อแล้วก็ลงตัวครับ
Okay.
รัดยางครับตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้ยางจากทางค่าย Toyo Tires ครับเป็น Toyo Proxes Sport นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของจากทางค่าย Toyo Tires เลยนะครับเลือกใช้เป็นสเปคหน้า 235 45 18 นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยใส่เป็น 275 40 18 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าคันนี้เลือกล้อเป็นขอบ 18 เพราะว่าเบื่อความกระด้างของรถที่เป็นล้อขอบ 20 นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวตระกูล BM เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวซีรีส์5หรือซีรีส์3ตัวปัจจุบันที่ออกมาล่าสุดตัวนี้พื้นฐานช่วงล่างเนี่ยเป็น M Sport เนี่ยซึ่งค่อนข้างจะมีความกระด้าง แล้วก็มีความตึงรับกับรอยต่อถนนเนี่ยค่อนข้างรู้สึกง่ายมากกว่าช่วงล่างเดิมๆ เพราะว่าอารมณ์เจ้าตัวนี้มันเหมือนอารมณ์แบบ M Sport เลยครับ ก็พร้อมมุดพร้อมวิ่งพร้อมซิ่งฮะสำหรับเจ้าตัว G20 คันนี้นะฮะเดี๋ยวให้ชม fitment นะครับ ว่าล้อตรงๆแล้วมันจะหล่อไหม ลูกค้าคันนี้ไว้วางใจครับให้กับทางร้าน Auto Glam ได้ดูแลครับ เป็นลูกค้าที่อยู่อยุธยานะครับไม่อยากไป ติดตั้งที่ไหนไกลนะฮะก็ให้เราดูแลครับ ร้าน Auto Glam ก็ยินดีครับ ดูแลกันทุกอย่างครับ คันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมาเติมช่วงล่างใหม่นะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าค่อนข้างแข็ง ก็เลยขอลอง step เดิมๆก่อนเป็นล้อ 18 นะครับ แล้วก็ที่พิเศษคือเป็นล้อตัวใหม่ที่เพิ่งคลอดนะครับสำหรับ G-Forged นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ก็ร้าน Auto Glam มีจัดจำหน่ายครบครับ จบในที่เดียวฮะ ฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับสายยุโรปนะครับ ร้าน Auto Glam ก็มีครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาหรืออะไรก็มาได้ครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามีอะไรก็ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ ประมาณนี้ฮะ ลากันเพียงเท่านี้ครับฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูรีวิวตอนท้ายอีกนิดนึงนะฮะว่า fitment จะสวยถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ